สวัสดีครับ นี่คือ insight News สรุปข่าวประจำวัน คนมันรวยนี่คะ ขวัญอุสามณีประกาศผู้ชายของฉันไม่ต้องมีฐานะ ขอหล่อก็พอค่ะ เจอหมอดูหลายคนทักอายุ สามสิบหก ปีจะได้แต่งงาน ขวัญอุสามณีไวทยานนท์ขอรอดูว่าหนุ่มคนนั้นจะเป็นใคร ซึ่งเธอเป็นนางเอกสาวที่ยังคงพราวความสวย และมีความสามารถด้านธุรกิจเป็นอย่างมาก แต่กลับยังอ้างว้างหัวใจ ไร้คนดูแล ถึงแม้จะโสดมาสักพัก แต่ก็ยังไม่ปล่อยเรื่องรักให้จางลง เพราะล่าสุดเธอได้ประกาศชัดๆ รับสมัครคนที่รู้ใจ ทำเอาหนุ่มๆทั้งหลายต่างหูผึ่ง แย่งกันส่งโปรไฟล์ให้สาวขวัญพิจารณากันแบบรัวๆ โดยขวัญไปออกรายการแฉเทปในวันที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา พร้อมเปิดใจเรื่องราวในชีวิต โดยเฉพาะประเด็นความรักที่หลายคนจับตามอง เจ้าตัวเผยว่าตอนนี้ไม่ได้อยากมีแฟนแล้ว แต่อยากมีคู่ชีวิตที่รักและเข้าใจในตัวเรา ซึ่งต้องการหาคนคนนั้นอยู่ เมื่อถามว่าที่ผ่านมามีผู้ชายเข้ามาในชีวิต แต่ทำไมถึงอยู่ไม่รอด เธอบอกว่าขวัญชอบดูดวง เขาก็บอกว่าทุกครั้งดีหมดทุกอย่าง ไม่เคยมีเรื่องทะเลาะกันเลย แต่จะมีเรื่องผิดใจกันนิดนึง ซึ่งขวัญผิดเอง จะเป็นคนที่เจออะไรที่มันคลิกว่าคนนี้ใช่ คนนี้ไม่ใช่ แล้วเราก็จะ move on เลย ไม่ให้โอกาส เรารู้และเสียใจนะ แต่เลือกเจ็บแต่จบดีกว่า แต่งงานแล้วเสียเวลากับเขาไปเรื่อยๆ ไม่ใช่ไปฝืน เราจะช้ำมากไปกว่านี้ จริงๆเกือบจะแต่งงานกับทุกคน ทุกคนเขาวาดฝันให้เราหมด ขวัญเชื่อว่าความรักของทุกคนทุกคู่ มันก็ต้องมีว่า อนาคตเราจะเป็นแบบนี้นะ เพียงแต่ว่าสุดท้าย มันจะไปถึงตรงนั้นหรือเปล่า เรายังไปไม่ถึง ก็รอคนที่จะไปถึงอยู่ มั่นเลย ยกมือให้สวมแหวน อีกอย่างอาจเป็นเพราะเราตั้งกฎในชีวิต ก่อนแต่งงานเราเป็นแบบนี้ และถ้าหลังแต่งงานเราจะทุกข์แบบไหน ก็เลือกที่จะไม่ทุกข์ดีกว่า ด้านมดดำถึงกับแซวขึ้นมาว่า ถ้าเราไม่กล้าที่จะทุกข์ ก็ไม่ต้องกล้าที่จะมีผัว ขณะที่ขวัญลั่นว่าก็ช่างมัน เอาตังก่อนตอนนี้ แต่เพื่อนทั้งในและนอกวงการก็แต่งงานกันหมดแล้ว เมื่อก่อนแฮงเอาท์ตอนกลางคืน ตอนนี้เป็นกลางวัน เพราะตอนเย็นๆทุกคนจะไปรับลูก เราจะคุยเรื่องธุรกิจและงานกันมากกว่า ถามว่าอิจฉาไหม ขวัญก็เลี้ยงหลาน เรามีดวงใจของเรา ถ้ามีสักคนมาเติมเต็มในชีวิตก็ยินดีที่จะรัก งานนี้มดดำบอกต่อว่าคบเล่นๆไปเถอะ ไม่ต้องหวังจะแต่งงานละ เมื่อถามว่าตอนนี้มีคนคุยที่พิเศษหรือยัง ขวัญเผยว่าทุกวันนี้ก็มีคุยคุยแต่ไม่ได้มีแฟน เวลาดูดวงเขาจะชอบทักว่า อายุ สามสิบหก ยังไงก็ได้แต่ง ถ้าใครมาตอน สามสิบหก ก็แต่งเลย ขอแค่หล่ออย่างเดียวไม่ต้องรวยเพราะเรามีเงินเลี้ยงได้ เรียกว่าทำเอาเสียงกรี๊ดลั่นสตูเลยทีเดียว ท้องแล้วจ้า เฮทั้งวงการคู่รักมาราธอน สิบ ปี ประกาศข่าวดีมีลูกคนแรกแล้ว เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆเพราะล่าสุดวันที่ เก้า กันยายนที่ผ่านมา ยุ้ยจิรนันท์และทันธนากร ได้พร้อมใจออกมาโพสต์ประกาศข่าวดีกำลังจะมีลูกคนแรกแล้ว เพราะตอนนี้ยุ้ยท้องแล้ว โดยโพสต์นี้ทันได้เขียนแคปชั่นว่า วันนี้ที่รอคอยเติมเต็มครอบครัวของเรา หนูจะเป็นดวงใจของพ่อกับแม่นะ และยุ้ยได้เขียนแคปชั่นว่า เธอบวกฉันเท่ากับเราสามคน ทุกปาฏิหาริย์ต้องใช้เวลา เบบีน้อยของเรามาแล้วนะนะ ดีใจที่สุดมีความสุขที่สุดเลย ท่ามกลางการแสดงความยินดีจากเพื่อนดารามากมาย เราก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ เปิดชีวิตอดีตหม่อมลูกปลา ตำนานซินเดอเรลล่าตกสวรรค์ ชื่อของหม่อมลูกปลาหรือโชติกาขวัญทิติ เจ้าของฉายาซินเดอเรลล่าตกสวรรค์ กลับมาเป็นที่สนอกสนใจของชาวเน็ตอีกครั้ง เมื่อล่าสุดเธอได้มีโอกาสร่วมถ่ายแฟชั่น ธีมชุดเจ้าหญิงให้กับผลิตภัณฑ์ชื่อดัง พร้อมอัปเดตชีวิตให้ฟังว่า ปัจจุบันเป็นอยู่อย่างไรบ้าง คุณลูกปลาบอกว่าวันนี้รู้สึกดีใจที่ได้กลับมาถ่ายแฟชั่นธีมชุดเจ้าหญิงอีกครั้งในรอบกว่า ยี่สิบ ปี เหมือนเป็นการระลึกถึงสมัยอดีตที่อยู่ในวัง เจ้าตัวยังบอกด้วยว่า ตอนอยู่ในวังก็ใส่ชุดธรรมดา แต่ถ้าต้องออกงานใหญ่ๆ ก็จะใส่ชุดแบบนี้ ปัจจุบันคุณลูกปลาไปใช้ชีวิตอยู่ที่จังหวัดสระบุรี ทำซักรีด ดูแลคนแก่เป็นแม่บ้าน ถามว่าเราลำบากไหม ความลำบากของทุกคนมันต่างกัน แต่เราก็ต้องสู้ อยากรับงานเหมือนเดิม แต่อาจจะติดต่อยาก เพราะอยู่ไกล ถ้าติดต่อมาก็ต้องนัดกันล่วงหน้าสักหน่อย หากย้อนกลับไปในชีวิตของหม่อมลูกปลาถือว่าอยู่ในความสนใจของประชาชนมาโดยตลอด หลังจากที่ได้รับการเสกสมรสเป็นชายาของหม่อมเจ้าทิติพันธ์ยุคน หรือท่านกบแห่งวังอัศวิน เป็นพระโอรสในพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าภาณุพันธุ์ยุคล และเป็นพนัดดาในสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ายุคลทิฆัมพรกรมหลวงลพบุรีราเมศวรกราฟชีวิตของหม่อมลูกปลาได้ไต่ระดับขึ้นไปอยู่จุดสูงสุดของชีวิตก่อนจะทิ้งดิ่งลงมาถึงปัจจุบัน ลูกสาวปูพงษ์สิทธิ์แฉแซบถูกดาราตามรังควานหลังเปิดตัวคบแอมมี่ ทำเอาชาวเน็ตตาเผือกร้อนกันรัวๆเมื่อล่าสุดเมรี่คัมพีร์ลูกสาวของปูพงษ์สิทธิ์คัมภีร์ออกมาโพสต์เรื่องราวแฉดาราสาวคนหนึ่งช่องน้อยสีตามรังควานไม่หยุดเธอคาดเดาว่าอาจจะเป็นเพราะได้คบหาดูใจกับแอมมี่บอททอมบูโดยระบุว่าดาราเด็กน้อยช่องน้อยสีท่านหนึ่งตามรังควานไม่หยุดใช้แอคหลุมขยันส่งข้อความนรกมาหาเป็นแฟนใหม่ของแฟนเก่านาง หนึ่ง มาคบแอมมี่หลังจากพวกหล่อนเลิกกันไปแล้ว สามถึงสี่ เดือนแล้ว สอง พี่ไม่รู้จักน้องค่ะไม่เคยทำอะไรให้น้อง สาม ถ้าโกรธเกลียดแอมมี่ไปลงที่มันค่ะเรื่องของพวกหล่อนสองคน สี่ แฟนกูไม่ใช่คนดีค่ะกูทราบ ห้า กูทนมานานแล้วอย่าให้ต้องทำอะไรแบบนี้เลย หก ในขณะที่น้องตามรังควานพวกกูอยู่น้องก็มีการเปิดตัวแฟนใหม่ละเด้อ เจ็ด สงสารแฟนใหม่น้องค่ะถ้า not for fun ก็ make it real หน่อยค่ะ แปด ถ้าเหตุผลที่ทำแบบนี้ทุกครั้งคือเพราะเมาแอลหรือไปเมามาก็ไปนอนไม่ก็บำบัดค่ะ เก้า หน้าจอน้องดูดีนะคะห่วงอาชีพตัวเองเถอะถ้าน้องทำตัวดีๆน้องน่าจะงานรุ่งกว่านี้ สิบ แฟนใหม่น้องก็ได้ทั้งเล่นหนังนักเลงดังทำงานศิลปะปังๆพากันดึงขึ้นไปสูงๆค่ะอย่ามาทำตัวต่ำกับกู ใบเฟิร์นอัญชสาร่ายยาวขอบคุณเจ็ดปีสอลาช่องดัง สอแววโบกมือลาไม่ต่อสัญญาอีกคนสำหรับนางเอกมากความสามารถใบเฟิร์นอัญชสามงคลสมัยที่เติบโตมากับช่องวันสามสิบเอ็ดจนดังเป็นพลุแตกมีแฟนคลับจำนวนมาก แต่ที่ล่าสุดเมื่อวันที่แปดกันยายนที่ผ่านมาทำเอาแฟนๆแอบใจหายเมื่อสาวใบเฟิร์นได้ออกมาโพสต์ภาพและข้อความว่าขอบคุณช่องวันผู้ใหญ่ทุกๆท่านพี่ป้อนพี่บอยที่ให้โอกาสดีๆกับเฟิร์นตลอดที่อยู่ที่นี่เจ็ดปีขอบคุณพี่รักที่ชวนเฟิร์นมาอยู่ในบ้านหลังนี้ขอบคุณพี่ๆผู้กำกับทุกท่านที่ทำให้เฟิร์นได้เป็นตัวละครแต่ละตัวได้อย่างดี ขอบคุณพี่พี่ฝั่งดูแลศิลปิน พี่ตะ พี่แพรว พี่ปิง ที่คอยดูแลเฟิร์นมาตลอด ขอบคุณพี่ พี อาร์ การตลาด ฝ่ายขาย และพี่ๆในช่องวันทุกคนที่เอ็นดูเฟิร์น ยินดีที่ได้อยู่บ้านหลังนี้ และได้ร่วมงานกับนักแสดงที่มีความสามารถ ทีมงานที่มีความสามารถมาตลอดค่ะ ยินดีที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของช่องวันนะคะ และในวันที่ สิบห้า นี้ก็จะมีละครที่กำลังจะออนแอร์กับทางช่องวันนะคะ เรื่องไมโครโฟนม่วนป่วนรัก อยากบอกว่าสนุกมากๆ ตลกมากๆ อยากให้รอดูกันนะคะ ที่สำคัญขอบคุณคนดูทุกๆคนมากๆ ที่ติดตามกันมาตลอด ดีใจที่หลายๆคนชอบการแสดงของเฟิร์น และคอยส่งกำลังใจ คำชมและคำติให้ตลอดเลย ทุกๆความเห็นมีความหมายกับการพัฒนาตัวเองของเฟิร์นมากๆ และจะพัฒนาต่อไป ฝากทุกคนติดตามและเป็นกำลังใจให้เฟิร์นด้วยนะคะ เพื่อนพ้องในวงการรวมไปถึงแฟนคลับ ได้เห็นโพสต์ดังกล่าว ก็ต่างเข้ามาส่งกำลังใจให้อย่างมากมาย และได้มีชาวเน็ตหลายคน ต่างเกิดความสงสัยว่า สาวใบเฟิร์นหมดสัญญากำลังจะผันตัวเองไปเป็นนักแสดงอิสระหรือเปล่า งานนี้คงต้องรอเจ้าตัวออกมาตอบชัดๆว่า หมายถึงอะไรกันแน่ ใจเราก็วาวุ่นนะสิ นักแสดงหนุ่มณนกุล โผล่คอมเมนต์แอปทักษะอ่อน ชาวเน็ตแซวเปิดตัวไปเลย เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งคู่จิ้นที่เคมีเข้ากันสุดๆ จนแฟนเชียร์อยากให้เป็นคู่จริง สำหรับนักแสดงสาวสวยแอปทักษะอ่อน กับนักแสดงวัยรุ่นณนกุล ที่ล่าสุดทำเอาชาวเน็ตจิกหมอนจนขาดเมื่อสาวแอป ออกมาโพสต์ภาพตัวเองในลุคสวยหรูดูแพงฉบับแม่แอป โดยงานนี้หนุ่มณนกุลก็อดใจไม่ไหว รีบเข้ามาคอมเมนต์แซวว่า อื้อหือ ต่อมาทางด้านสาวแอปก็เข้ามาตอบกลับ อื้อหือสวยก็พิมพ์มาสิคะ ว้ายหยอกกันแบบนี้ จะรอช้าใหญ่ก็เปิดตัวสิคะ แฟนเวียดนามเดือดแทน ตอกกลับเขมรหน้าชากล้าเคลมเพียวบีม ใครจะมองว่าจีนใช้ชุด A B C D อะไรก็แล้วแต่ ยังไงแชมป์ก็คือแชมป์ คำนี้ได้ใจแฟนลูกยางไปเต็มๆ หลังจากที่นักตบชาวไทยเฉือนชนะจีน สามต่อสอง เซต ผงาดคว้าแชมป์เอเชียได้สำเร็จเป็นสมัยที่สามต่อจากปี สองพันเก้า ท่ามกลางความชื่นชมยินดีของคนไทยทั้งประเทศ ก็เกิดกระแสเคลมของเพื่อนบ้าน ว่าสองนักตบสาวไทย เพียวอัชราพรคงยศ กับบีม พิมพิชยากกรำ เป็นคนกัมพูชา แน่นอนว่าประเด็นดังกล่าวเกิดการถกเถียงวิพากษ์วิจารณ์สนั่นโลกออนไลน์ ขณะเดียวกันฟากฝั่งแฟนลูกยางเวียดนามก็ออกมาแสดงความคิดเห็นปกป้องไทยว่า ตอนแรกคิดว่าเป็นเรื่องล้อเล่น แต่ไปไปมามากัมพูชาเอาจริงทุกเรื่องเลยนะ พวกเขาชอบเลียนแบบจีนและอ้างว่าเป็นประเทศของตัวเอง ราชาแห่งการเรียกร้อง ราชินีแห่งการคัดลอกคือกัมพูชา จีนเวอร์ชั่นเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ อะไรที่ยอดเยี่ยมพวกเขาจะเคลมหมด เหลือแต่ของในถึงขยะเท่านั้นที่ไม่เอา จีนสองในเอเชียอยู่ที่นี่แล้ว เมื่อก่อนมาอ้างสิทธิ์ดินแดนในตะวันตกเฉียงใต้ของเวียดนาม พอตอนนี้มาเคลมผู้เล่นไทยไม่เข้าใจจุดประสงค์ของเขาเลยจริงๆ เลียนแบบจีนทุกสิ่งทุกอย่างจะอ้างว่าเป็นของตัวเอง ราชาแห่งการเคลมทุกอย่างจริงๆดราม่ารุมเร้าพักทำละคร ใจหายผู้จัดไฟแรงขอพักเบรกทำละครเพราะดราม่ารุมเร้า แฟนๆอดใจรอกันอีกนิดเพราะตอนนี้ผู้จัดละครเก่งหนิงปณิตาขอพักทำละครเนื่องจากสภาพจิตใจล่าสุดเธอได้ออกมาเปิดเผยว่าด้วยปัญหาครอบครัวที่กระทบต่อสภาพจิตใจของหนิงเวลานี้หนิงต้องให้เวลากับลูกเต็มที่หนิงต้องเอาลูกเป็นหลักเราก็ขออนุญาตผู้ใหญ่ขอพักงานชั่วคราวนะคะแต่เดี๋ยวหนิงพร้อมเมื่อไหร่จะกลับมาทำงานปีนี้หนิงทำธุรกิจและงานในวงการด้วยธุรกิจก็เพิ่งเริ่มขอให้ธุรกิจลงตัวพร้อมเมื่อไหร่ลุยกันต่อปีหน้า จะต้องพยายามให้ทันเพราะคนรอคอยทุกคนจะรู้เลยว่าหนิงทุ่มเทมากในการทำละคร คนที่ร่วมงานกับเราจะต้องมีความสุขและได้พัฒนาฝีมือด้วยมันอาจจะเป็นเรื่องยากหน่อยแต่อยากให้รอนิดหนึ่งหนิงก็รู้สึกผิดที่ยังทำสิ่งที่สัญญาไว้ไม่สำเร็จแต่ผู้ใหญ่ก็น่ารักเจอกันวันงานก็เข้ามากอดตอนนี้เราก็สบายใจขึ้นแต่เราเหนื่อยอัปเดตปีนี้สุขภาพหนิงก็ย่ำแย่ลูกๆก็จะรู้ขุนให้กินข้าวแต่ตอนนี้น้ำหนักขึ้นมาแตะห้าสิบแล้ว ชัชชาติสิทธิพันธ์เปิดตำนานความแข็งแกร่งบทใหม่แค่แตะเบาๆไมค์ก็หักคนแซวสงสัยลืมคุมพลังท่านไม่ได้หักไมค์แต่ไมค์หักตัวเองเพื่อท่าน เคยสร้างตำนานกลายเป็นมีมดังมาแล้วสมัยดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมที่แข็งแกร่งที่สุดในปัตตภีสำหรับชัชชาติสิทธิพันธ์ที่ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร และยังถูกแซวต่อว่าเป็นผู้ว่าที่แข็งแกร่งที่สุดในปัตตภี โดยล่าสุดวันที่เก้ากันยายนที่ผ่านมานายชัชชาติสิทธิพันธ์ก็สร้างตำนานบทใหม่อีกครั้งเมื่อผู้ใช้ TikTok ได้เผยคลิปเหตุการณ์สุดพีคเมื่อผู้ว่าชัชชาติกำลังเดินจะไปคว้าไมค์ที่อยู่บนขาตั้งในงานแต่แค่แตะเบาๆก็ดูเหมือนชิ้นส่วนขาตั้งไมค์จะกระเด็นแล้วไมค์ก็ตกลงมาซึ่งคลิปก็มีข้อความประกอบว่าพลังหักไมค์แค่แตะและยังมีแคปชั่นขยี้อีกว่าท่านไม่ได้หักไมค์ไมค์หักตัวเองเพื่อท่าน งานนี้ก็สร้างความฮือฮาให้กับชาวเน็ตเป็นอย่างมาก และมีคนเข้ามาคอมเมนต์ร่วมเป็นสักขีพยาน ความแข็งแกร่งกันเพียบอาทิ ท่านไม่ได้หักไมค์ ไมค์หักตัวเองเพื่อท่าน ท่านชัชชาติไม่ได้หักไมค์ แต่ไมค์หักเองเพราะกลัวท่านชัชชาติ เผลอทีไรลืมคุมพลังทุกที นี่แค่แตะถ้าต่อยก็ไม่เหลือ จริงหรือนี่ตำนานที่ว่าไว้ ชัชชาติชายที่ต่อกรกับยูจิโร่ได้และอื่นๆ ส่องความรักลิซ่าเปิดโหมดอ้อนคุณพ่อ จะกี่ปีก็ยังเป็นตัวเล็กตัวน้อย ยังคงปักหลักพักผ่อนอยู่เมืองไทยกับครอบครัวสำหรับซุปตาสาวคนเก่งลิซ่า blackpink หรือลิซ่าลลิสามโนบาล หลังจากที่บินไปหลายประเทศรอบโลก เพื่อทัวร์คอนเสิร์ต ท่ามกลางกระแสข่าวสัญญาต้นสังกัดกับ วาย จี Entertainment จะอยู่หรือโบกมือลา ล่าสุดมีแฟนๆพบเห็นสาวลิซ่าอยู่กับแก๊งเพื่อนและครอบครัว พร้อมช็อตน่ารักน่ารักของลิซ่ากับโหมดอ้อนคุณพ่อ ที่ไม่ว่าจะโตเป็นสาวเวลาผ่านไปนานแค่ไหนลิซ่าก็ยังเป็นยายตัวเล็กตัวน้อยในสายตาคุณพ่อเสมอ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ